ภายหลัง Balance Patch ล่าสุดนะครับ การปรับของ Sieq เนี่ยถือได้ว่าโอ้โหเป็นการปรับอย่างมีนัยสำคัญนะครับในตัว เอ ไอ นะทำให้ตัว Sieq เองเนี่ยสามารถที่จะใช้ buff ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้การจบ Spiritual Realm เนี่ยโอ้มีผลที่ดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง Kairos Dungeon หนึ่งที่มีความสำคัญนะครับอีกรอบหนึ่งนะเนื่องจากการปรับของ Sieq เนี่ยมันส่งผลทำให้ตัว dungeon เนี่ยมันสามารถจบได้ง่ายขึ้น แล้วก็ผมก็เลยทำตัว Speed Team ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งทำการปรับจูน rune ต่างๆนะครับให้มันเหมาะสมมากขึ้นด้วยนะครับก็จริงๆแล้ว dungeon Spiritual Realm เนี่ยเป็น dungeon สำคัญสำหรับไม่ว่าจะผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ก็ตามนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะสำหรับตัว Spiritual Realm นะครับผมนี่ฮะก็เป็น dungeon ใหม่ที่เข้ามาหลังจาก Summoners War Reloaded นะครับอ่าซึ่งอันนี้นะตัว rune ที่สำคัญนะที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยจำเป็นจะต้องแบบหามาใช้ก็น่าจะเยอะมากเลยนะครับ ก็คือ rune Fight นั่นเองนะฮะ rune Fight เนี่ยมันก็เป็น rune ที่เราใส่เข้าไป สอง เม็ดนะครับผมในในทีมเราและ monster ตัวนั้นเนี่ยก็จะเพิ่ม Attack รวมให้กับทีมทั้งทีมเนี่ยนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่ว่าตัว monster ตัวนั้นจะตายหรืออยู่ก็ตามอ่าเจ้าตัวโบนัส แปด แปดเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็ยังคงอยู่นะแน่นอน rune Fight เป็น rune สำคัญที่ใช้กับในหลายๆคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น rune บี เจ ห้า นะที่ลง สาม หัวก็ตามนะครับผมหรือว่าจะเป็น ตัวทีมที่เอาไว้ลงพวกไตคารุหรืออะไรพวกนี้อ่าโกเลม บี สิบ อะไรอย่างนี้นะครับอ่าโกโกเลม บี สิบ ก็จะมีการใช้ rune Fight ด้วยนะนะครับอ่าก็แล้วก็ตัว determination นะขอขอโทษนะครับ determination เนี่ยสามารถเอาไปใช้กับทีมไตไตคารุก็ได้นะ เพราะว่าไตคารุเป็นทีมที่ใช้กับตัว defense ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่ม defense ให้กับทีมทั้งทีมด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับอ่าส่วนสำหรับผู้เล่นนะครับผมที่เรียกได้ว่าอ่าเล่นมาถึง อ่าระยะหนึ่งแล้วนะครับอ่าก็อันนี้จะมี rune ตัวใหม่ที่ชื่อว่า rune Seal ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบเอ้กำลังศึกษากำลังลองค้นคว้ากันอยู่นะฮะก็ rune Seal นะก็เป็น rune ที่สามารถที่จะปิดเอฟเฟกต์อ่าปิดผนึกเอฟเฟกของอ่าของตัว rune ของฝั่งศัตรูได้ที่แบบว่ามีเอฟเฟกที่อ่า ส่งผลที่ทำให้เล่นเกมยากขึ้นอ่าอย่างเช่นอ่า EX stun อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Vampire อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวก rune ที่แบบว่ามีเอฟเฟกในเกมเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้หรือแม้แต่หรือแม้แต่ rune Seal เองนะครับ rune Seal อันนี้ก็จะเป็น rune ที่พอเราใส่เข้าไปสองเซตแล้วเนี่ยจะมีโอกาสในการใส่ seal effect เข้าไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็ทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกของอ่า rune ตัว rune effect เนี่ยก็จะหายไปนะครับ อ่าเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัว Spiritual Realm กันหน่อยนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักกับบอสกันก่อนใช่ไหมอ่าเจ้าตัวบอสนะครับ Ancient Spirit นะครับตัวเนี้ยมันก็จะเป็น monster ธาตุลมนะครับเพราะฉะนั้นการเอาธาตุไฟลงไปเนี่ยก็ช่วยได้เยอะในแง่ที่แบบว่าสมมติว่าเจ้าบอสเนี่ยมันโจมตีกลับมานะครับฝั่งเราก็เป็นธาตุไฟก็มีโอกาสในการที่จะแบบเอ้ยได้เปรียบธาตุอยู่ในการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมารู้เรามาดู Mechanics ของมันเริ่มจากตัวที่เรียกได้ว่าอ่าเป็นไฮไลท์ของเธอเลยนะครับ Special Pack นะครับผมที่เป็น passive ท่านี้ก็คือการโจมตีนะครับเวลาที่เราโจมตีเข้าไปที่ตัวบอสเนี่ยครับอ่าการโจมตีทั้งหมดที่เป็น critical นะครับจะมี ตัว crit rate ของ monster แต่ละตัวจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วทีนี้ก็คือการอ่าตัว crit rate เนี่ยจะกลับมาทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนของ buff ที่ monster แต่ละตัวนั้นมีนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเอาพระเอกของเราหรือว่าพ่อซีกเนี่ยเข้าไปนะครับอ่าพ่อซีกเนี่ยนะครับก็เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งเลยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้รับทั้ง buff attack แล้วก็ buff crit rate ด้วยนะครับ ภายหลังจากการ buff มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าซีกเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะให้ priority กับการให้การใช้ท่านี้ค่อนข้างบ่อยตราบใดที่มันมี cooldown ของ skill ที่พร้อมจะใช้ท่านี้ มันก็จะใช้ท่านี้ออกมาบ่อยขึ้นนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะอ่าอันต่อไปนะครับผมก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งนั่นก็คือเจ้าตัว Ancient Crystal Orb นะท่านี้ก็เป็นท่า passive ของเธอนะครับ ก็ในทุกๆครั้งที่เธอถูกตีนะครับผมแบบที่ไม่ติด cri นะ ในทีมของเราก็จะมีตัวที่ตี multi-hit อยู่หลายตัวด้วยนะครับ ก็หนึ่งเลยเนี่ยสิ่งที่ทำให้มันอ่า ค่อนข้างที่จะอันตรายมากคือมันจะทำการสะสมตัวเขาอ่าตัว stack เข้าไปที่ตัว Crystal Orb ของเธอนะครับ และนอกจากนี้นะครับมันก็จะทำการ resist effect นั้นๆ การ resist effect นั้นคือหมายถึงว่าแทนที่เราจะติดเกราะแตกใช่ไหมกลายเป็นว่าไม่ติดเกราะแตกไปเลยนะครับ แล้วก็ resist การเกิด effect ในรอบนั้นไปเลยนะครับอ่าแล้วก็ทำการสะสมพลังนะพอสะสมพลังเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีท่า passive ที่ชื่อว่า Magic Power Barrage นะอันนี้คือเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมด้วยการปล่อยพลังนะครับผมของ Ancient Crystal Orb ออกมานะครับซึ่งท่านี้ก็มีโอกาสในการที่จะเพิ่ม cooldown ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็มีผลบ้างเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็เนี่ยมันก็จะปล่อยออกมาเลยนั่นหมายถึงว่าพอตัวเคาน์เตอร์นี้ถึง เก้า ปุ๊บก็จะปล่อยท่านี้ออกมานะครับแล้วก็คือใน turn ของเธอเนี่ยเธอสามารถที่จะโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผม สอง ครั้งนะครับแล้วก็ทำให้ติด Oblivion ด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ Oblivion ติด สอง turn เลยนะก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่ถ้าเกิดว่าติดแบบข้ามธาตุมานะครับซึ่งโอกาสการติดข้ามธาตุก็มีค่อนข้างสูงด้วยนะครับทางซ้าย Dispel Crystal อันนี้อันตรายมากนะครับคือพอเข้า turn ปุ๊บเนี่ยเสามันยิงโป้งออกมามันจะทำการล้าง debuff ทั้งหมดที่อยู่บนตัวเจ้าตัว Ancient Spirit เลยนะครับขวาก็มีผลด้วยขวาอันนี้ก็ทำให้เกิดดาบหักนะครับผมก็ทำให้เราทำ damage ใส่เธอได้ช้าลงน้อยน้อยน้อยลงนะครับถึงเป็นบอสที่ไม่มีการ heal หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าก็ยังมีความสามารถในการล้าง แล้วก็ทำ Oblivion กับดาบหักได้บอสนั้นต้องมี damage ที่มากพอนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ทีมของเรากันนะครับทีมของเราเนี่ยเริ่มต้นด้วยไชน่าก่อนนะครับไชน่าก็จะเป็น Swift กับ Blade นะครับ stat ประมาณนี้เลยนะครับตัว Artifact ก็เน้นที่การโจมตีเป็นหลักนะครับแต่ว่าอันเนี้ยของผมก็ยังถือว่าควรจะต้องปรับในเรื่องของ accuracy ให้มันมี accuracy ที่ใช้กับท่า สอง อะไรพวกนี้เพราะว่าท่า สอง เป็นตัวที่ชี้วัดนะครับไชน่าก็จะเป็นตัวที่เปิดมาปุ๊บแล้วก็ทำการตีเกราะแตกให้กับศัตรูทุกตัว หรือบางครั้งเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า เอ ไอ มันอาจจะยังไม่ฉลาดมากในบางครั้งมันก็จะทำการที่แบบว่ามาถึงปุ๊บตีท่าหนึ่งก่อนอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทำให้เกิดเกราะแตกได้เป็นการชี้เป้านะครับผม อ่าตัวต่อไปนะฮะก็คือ Sieq นั่นเองนะ Sieq อันนี้ก็คือมีการปรับขึ้นมาแล้วผมใช้เป็น อี เอ็กซ์ กับ Fight นะครับคู่หนึ่งนะอย่างที่เล่าให้ฟังก่อนหน้าว่า dungeon นี้เป็น dungeon สำคัญที่คนจะต้องมาฟาร์ม rune fight กันอะไรเงี้ยสุดท้าย rune fight ก็คือจะเป็นการเพิ่ม ค่าเฉลี่ยของ damage ในทีมให้นะครับก็เน้น Attack ไปเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อาจจะแบบว่าถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะครับผมสามารถที่จะใส่ Artifact ที่มีความสามารถในการเพิ่มผลของ Buff Attack ได้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมาะสมนะครับอ่าอันต่อไปนะครับคือลาอกนั่นเองนะครับลาอกก็นี่ครับผมของผมก็เป็น อี เอ็กซ์ กับอ่ากับโฟกัสนะฮะเน้น damage ที่รุนแรงนะครับอันนี้ก็จะกระโดดดึงออกไปแล้วก็ฟันมันตึ้งตึ้งอะไรทำ damage แบบรุนแรงนะครับเป็นตัวที่เอาไว้เปิดเกราะแตกลากเพื่อนนะครับอ่าแล้วก็พอจัดการศัตรูได้ก็จะได้ additional turn ในการที่กระโดดไป chain โจมตีตัวอื่นต่อนะครับอ่าแอสตาสองตัวอันนี้เป็นตัวที่ใช้ใน Necro บี สิบ ทั้งสองตัวเลยนะครับก็ speed ตกๆประมาณที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด นะครับก็อันนี้ crit rate แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขึ้นไปเพราะว่าจะสามารถทำ crit rate ได้แทบจะการันตีตามอ่าก็อันนี้ก็จะทำ crit rate ได้ค่อนข้างจะสบายใจสักนิดหนึ่งด้วยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าเจ้าตัวแอสตาสองตัวนะครับก็เป็น Blade นะอ่าเป็น Rage กับ Blade นะฮะก้อนขวาที่ถ้าเป็นไปได้ก็เน้นการโจมตี crit damage ท่าหนึ่งเพราะท่าหนึ่งใช้เยอะนะครับแล้วก็ crit damage as เอช พี max ไว้สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้แบบ damage crit damage ที่เข้าไปก็จะเยอะขึ้นนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ artifact นะฮะเน้นการโจมตี multi hit เลยตอนต้นที่ใช้ฟาร์มเยอะนะฮะก็อย่าลืมมาทำกันเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าพอใช้ทีมนี้แล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการบุก Spiritual Realm นะครับ นี่ฮะปุ๊บอ่าเข้าไปนะครับ เนี่ยกับตีโป้งๆเข้าไปนะครับ ตืดๆแหม เห็นไหมฮะอันนี้ก็ตัว mid boss นะครับแล้วอันนี้ก็เราก็เน้นเจาะกลางไปเลยนะครับ ตึ๊บตึ๊บอ่ากัดไปก่อนนะฮะแล้วก็ตีเข้าไปนะก็อย่าลืมนะครับทุกตัวในนี้ก็พยายามให้ skill เต็มเข้าไว้นะเพื่อเพิ่ม damage ด้วยนะครับ เนี่ยครับปุ๊บก็แตกอ่าโอเค Sieq เห็นไหมฮะเข้าไปปุ๊บอ่าทำ buff attack ให้เลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บอ่าแล้วก็นี่ครับตามเข้าไปยิงเข้าไปหนึ่งทีนะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะ เนี่ยสบายใจรวดเร็วนะฮะประมาณสามสิบวินาทีนะครับแต่อันนี้ก็คือว่าจากที่ทำมาก็จบเร็วสุดก็ยี่สิบวินิดๆอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามวิอะไรอย่างเงี้ยนะครับจากทีมนี้นะ อ่าอันนี้ก็เป็นแบบ manual นะครับนะได้ rune seal มาด้วยนะเอาละเดี๋ยวเรามาลองดูกันแบบว่าไปลุยกันอย่างรวดเร็วกันเลยก็แล้วกันนะครับแบบที่เป็นแบบทางเซตเลยนะ อืมเนี่ยปุ๊บอ่าเพื่อที่เราจะได้ดูแบบ อาร์ เอ็น จี หลายๆแบบนะครับ อันนี้ก็คือแบบว่าบางรอบเนี่ยใช้หน้าเห็นไหมครับก็ตัวใช้หน้าเนี่ย <coughs> ก็จะออกไปตีเป้าเดียวบางครั้ง บางครั้งก็จะใช้ท่าสองโยนนะครับแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่แบบเอ้ยทำก่อแตกได้สอง skill ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่แล้วก็มีตัวที่เป็น leader skill ที่เพิ่ม attack ให้ทีมด้วยนะครับก็มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ นี่ครับปุ๊บกระโดดเข้าไปปุ๊บปุ๊บปึ้งเห็นไหมฮะรวดเร็วทันใจนะครับอืมแล้วก็นี่ฮะยิงอัดเข้าไปนะใช้หน้าตัวที่ผมใช้ใน Siege เนี่ย speed ร้อยกว่าเนี่ยมันก็แบบสามารถวนได้สองรอบด้วยนะครับค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับนี่ยี่สิบแปดวินะครับอย่างรวดเร็วนะ นี่ฮะ <coughs> แล้วก็ต่อเลยนะฮะปึ๊บอ่าก่อแตก เนี่ยคือต่อให้อ่าต่อคือ ไอ ดี ของของผมนะต่อให้จะเป็นแบบ ไอ ดี แบบค่อนข้างที่จะโตในระดับหนึ่งแล้วนะก็ยังต้องหา rune fight เลยนะเรายังต้องหา rune fight ที่มีคุณภาพมากขึ้นเพื่อปรับปรุงเวลาในทีมของเราด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมฮะแอสตาก็จะตีหมูให้ก็เป็นตัวที่แบบว่าเอาไว้เก็บตัวตีหมูสำคัญนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น อาร์ เอ็น จี หนึ่งที่ทำให้จะจบจบช้านั่นก็คือเห็นไหมฮะตัวบอสเนี่ยไม่ติดก่อแตกเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบว่ามีจังหวะของแบบไอ้การทำ fail safe นะครับป้องกันอ่าป้องกันแบบความผิดพลาดนะด้วยการทำ damage ที่ต่อเนื่องต่อจากใน wave ที่สองอันนี้คือบอสสวนมาได้เห็นไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่า damage เราเยอะพอนะครับเวลาก็จะแบบอยู่ในช่วงสามสิบวินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นหลุดไปสี่สิบวิบ้างนะครับผมแต่ว่าก็นานๆทีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คงไม่สำคัญไปมากกว่าการที่จบแบบ safe safe นะครับ นี่ฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแอบ ก็ทำการเจาะเข้าไปปึ้งปึ้งปึ้งนะครับ แบบรวดเร็วนะ แต่ละรอบก็สามสิบวิอะไรเงี้ยก็ถือว่าเร็วแล้วก็ มีคุณภาพนะครับแล้วเราก็จะได้ rune ที่แบบว่าจำเป็นต้องใช้กับทีมเราด้วยนะครับ เนี่ยตึ๊บตึ๊บแหมก็ ตอนนี้ผมก็มาลงเนี่ยแหละครับ Spiritual Realm นะหลังหลังจากที่เจ้าตัว Sieq เนี่ยมีการปรับ เอ ไอ มาจะเห็นได้ว่าแบบเอ้ยทำตัวได้น่ารักขึ้นกว่าเดิมมากนะเพราะว่าพวกการ buff อะไรต่างๆเนี่ยมันสำคัญกับการลุยเจ้าตัว บอส Ancient Spirit มากเลยนะครับก็ถือว่าทำตัวน่ารักขึ้น <laughs> นะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่เองนะครับที่พยที่กำลังพยายามทำทีมนะครับผมในการลง dungeon นี้นะเพื่อเพื่อแบบเอ้ยเพื่อที่จะฟาร์มพวก rune fight ต่างๆนะครับอันเนี้ยเราก็สังเกตได้ว่าในตอนที่สู้กับบอสนะครับเราก็สามารถใช้พวกฟรานอะไรพวกนี้ก็ได้นะพวกฟรานกับคราวเกิลคราวเกิลนะครับอ่าก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อ่าช่วยทำให้แบบอ่าการการลงไปเจอบอสเนี่ยมันอาจจะง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะช่วยลดพวกตัวที่ติด การเป็นการติด Oblivion เนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าเอาฟรานเอาอะไรไปใส่ดูนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าปึ้ง อันนี้ก็จะเน้นเป็น damage ที่รุนแรงนะครับปึ๊บปึ๊บแหมหนึ่งสองนะครับ นี่ปึ้ง เห็นไหมฮะ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายอันนี้หลุดไปสี่สิบวิหน่อยๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือแบบพอเฉลี่ยออกมาก็อยู่ที่ประมาณสามสิบวินิดๆอะไรเงี้ยถือว่าโอเคนะครับนี่ เอาละเดี๋ยวเรามาลองนะครับอันนี้สมมติว่าเป็นเอสท่านะ อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาฟรานไปใส่เนี่ยฟรานก็ถือว่าช่วยได้คืออาจจะจบช้าหน่อยนะครับอ่าฟรานกับคาวเกิลอะไรอย่างนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเราลองลอง way นี้กันดูนะครับฟรานและคาวเกิลนะคาวเกิลก็ใส่เป็นไฟก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่เป็นไฟก็แบบใส่เป็นพวก rune อี เอ็กซ์ หรืออะไรอันนี้ก็จะ safe ขึ้นนะครับก็จะ safe ขึ้นแต่ว่าการจบก็จะช้าลงไปตามทีมที่ใช้ด้วยนะครับ คาวเกิลอยู่ไหนนะคาวเกิลคาวเกิลคาวเกิล นี่คาวเกิลผมก็มีสองตัวนะครับ จะใส่เป็น อี เอ็กซ์ ก็ได้ใส่ใส่เป็นไฟก็ได้นะตัวนี้ก็จะลด เอ ที บี ของบอสลงนะครับ <coughs> นี่ครับปุ๊บนี่ฟานก็จะช่วยในแง่ของการทำ buff อย่างต่อเนื่องนะครับตำแหน่งอาจจะซ้ำกับซีกนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ชึบชึบชึบแอบแล้วก็นี่ครับกระโดดตึ้งตึ้งเห็นไหมทำ damage อาจจะช้าลงหน่อยนะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็จะมีแบบพวกเอ่อพวก buff ต่างๆที่ save ทีมเราได้ค่อนข้างดีนะครับ ชึบชึบนี่แล้วก็อัดเข้าไปนะฮะ ตึบตึบแอบ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับอันนี้คือเจอบอสนะ นี่ครับถ้าเรามี buff ปีกใช่ไหมอันนี้จะช่วยแบบเราได้ค่อนข้างสบายนะก็คือว่าบอสเนี่ย ก็จะ ทำให้เราติดพวก debuff ต่างๆได้ยากขึ้นนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะนี่ฮะแล้วข่าวก็แบบว่าทำจังหวะได้ค่อนข้างดีนะครับ อืมจริงๆอีกแบบหนึ่งนะฮะก็ เราสามารถที่จะใช้ ตัวที่เป็น แวมไฟนะครับผม จาก บี เจ มาก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูอีกกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับนี่ปุ๊บเห็นไหมอาจจะช้าลงหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็คือชัวร์สำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองนะครับผมในแบบที่เป็นแวมไฟที่ใช้กับ บี เจ กันบ้างที่ใช้กับไตคารุหรือ บี เจ นะครับอันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ อ่าเราเอา Word มามาใส่เลยนะครับ อันนี้ผมก็ลองแล้ว damage ก็ถือว่าค่อนข้างจะหนักหน่วงใช้ใช้งานได้อยู่อันนี้เป็นแบบ อี เอ็กซ์ นะถ้าเป็นแบบ อี เอ็กซ์ อันนี้ก็คือเจ้าแวมไพร์ไฟก็จะได้ออกก่อนนะแต่เดี๋ยวผมใช้ตัวที่เราทำอยู่แล้วละกันเพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็น reuse นะครับอันนี้ก็เพิ่ม attack speed ให้ได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้เป็นตัว damage รุนแรงอะไรเงี้ยนะครับปึ๊บอ่ะแล้วก็นี่ครับ buff รุนแรงนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บแอบ อันนี้ก็จะเน้นแบบเป็นการเจาะแบบทีละเป้าอาจจะช้าลงหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ reuse สามารถใช้ได้เลยในช่วงที่หาไฟแรกๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมฮะ ตึมตึมอ่าฟันปึ้งปีกเข้าไปก่อนนะครับปีกก็ค่อนข้างจะจำเป็นนะเนี่ยฮะ ทำเกาะแตกทำอะไรเข้าไปอ่าคาวว่าทำเกาะแตกให้ได้ประมาณนี้นะครับ ชึบชึบชึบแอบตีตีเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแวมไพร์ไฟเวอร์ชันที่เป็นเลชนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะดึงตัวของเพื่อนเข้าไปช่วยได้ด้วยนะครับปึ้ง นี่ฮะแวมไพร์ไฟก็พอใช้ได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ปึ๊บนี่ตีตึ้งๆเข้าไปนะครับ เอาละ buff ขึ้นมานะครับ ตึ๊บนี่อันนี้ขาไม่ติดเห็นเห็นเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็น อาร์ เอ็น จี หนึ่งที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดสมมติว่าเจ้าบอสเนี่ยมันแบบมันไม่ยอมติดเกราะแตกเนี่ยอันนี้ก็จะสู้ยากนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับปึ๊บนี่แวมทำ damage เข้าไปปั่นปึ้ง ซิกกัดนะครับ ปึ้งอันนี้ก็จะช้าหน่อยแต่ว่าใช้ monster ที่ reuse มาได้นะ ปึ๊บปึ๊บอ่าใส่เข้าไปนะครับ ตุ๊ดตุ๊ดนี่ ทำเกราะแตกไม่ติดรอบนี้ อาร์ เอ็น จี ไม่ค่อยดีนะฮะแต่จะ safe นะจะค่อนข้าง safe นะครับ นี่ฮะเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็พยายามทำทีมหลาย ๆ รูปแบบนะครับผมเผื่อเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะแบบทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นเก่าที่แบบว่ามี rune อยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ ตัว ที่เป็น monster ที่ทำไว้แล้วใน เนโค บี สิบ มาได้นะครับอาจจะมีการปรับตัวแอสตาเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะก็ ทำตัวตัว stat ที่ผมใช้เนี่ยก็ถือได้ว่าจบได้ค่อนข้างจะชัวร์แล้วเราก็รวดเร็วนะครับอ่าก็ตัวเอ่อ Spiritual Realm ก็เป็น dungeon หนึ่งที่เอ่อเราก็อาจจะยังมองข้ามไม่ได้นะ โดยเฉพาะการแบบการหา rune fight มาพัฒนาทีมต่างๆนะ เพราะว่าแน่นอนว่ามันใช้ในหลาย content มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไอ้ golem บี สิบ อะไรอย่างเงี้ย อ่า golem อ่าตัว golem บี สิบ ก็อาจต้องใช้ rune fight ใส่โจ๊กลมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่าการใช้ rune fight ใส่ใน บี เจ บี เจ ก็สำคัญเพราะว่าเอาไว้หา grindstone ใช่ไหมครับอ่าก็ลืมนึกถึงนู่นไปเลยลืมพูดถึงตัวหนอนสีหรืออะไรอย่างนี้นะหนอนสีก็มีความสำคัญนะครับหนอนสีก็มีความสำคัญมากนะครับในการที่เอ่อเราจะต้องแบบไอ้จบหนอนสีเพื่อที่จะเอาเอ่อหินแปลง stat อะไรพวกนี้นะเพราะว่าอัปอัปเดตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนโครงสร้างในการ drop พวกหิน Enchanted Gem ไปแล้วด้วยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆในการที่จะอ่าเป็นการอัปเดตกันแล้วกันนะครับในส่วนของตัว Dungeon Spiritual Realm นะครับที่อ่ามันก็เป็น Dungeon หนึ่งที่มีความจำเป็นในการฟาร์มนะครับผู้เล่น late game ก็สามารถที่จะทำการค้นหาตัว rune seal ได้จาก dungeon นี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย